ในเกรดท็อปสุดเนี่ยจะมีระบบความปลอดภัยมาให้ทั้งหมด สิบเจ็ด ระบบทุกท่านยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกเกรดไหนนะขอรายละเอียดทั้งหมดตั้งแต่รุ่น Active ขึ้นมาเลยจนถึงรุ่น RS เลยนะครับอาจจะต่อตรงหาเลยก็ได้ ศูนย์ เก้า สอง หก แปด หนึ่ง เก้า สาม แปด หก สวัสดีครับ Aun isuzu ครับ พี่ๆท่านไหนกำลังตามหา MU-X RS กำลังรอรถและกำลังเลือกสีนะครับ MU-X RS เนี่ยนะครับมีให้เลือก สาม สีใช่ไหมครับขาวมุกโดลไมแล้วก็สีเทาไอเกนะครับแล้วก็สีดำ Bavarian Mica ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับทุกท่านจะได้เห็นรถจริงๆนะครับในเกรดรุ่น RS สามจุดศูนย์ โฟร์ บาย โฟร์ ด้วยคือท็อปสุดในรุ่นและเป็นสีดำด้วยนะครับซึ่งบางท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นรีวิวเกี่ยวกับคันสีดำจริงๆตัวเป็นๆของรุ่น RS นะครับคลิปนี้อาจจะพาไปดูรอบคันและทั้งคันนะครับว่า RS นะครับ สามจุดศูนย์ โฟร์ บาย โฟร์ เนี่ยนะครับหล่อๆจากโรงงานมีอะไรมาจากโรงงานนะครับรูปร่างภายนอกแล้วก็รายละเอียดทั้งหมดเป็นยังไงเมื่อเป็นรถคันจริงสีดำนะครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปเจาะรายละเอียดในแต่ละส่วนนะครับของรุ่นนี้กันนะครับนะสำหรับด้านหน้าของตัวรถเดี๋ยวไล่ไปแต่ตั้งแต่ด้านหน้าเลยแล้วกันทุกท่านนะครับด้านหน้าของตัวรถเนี่ย RS นะครับเป็นรุ่นท็อปสุดอยู่แล้วนะครับราคาเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับ สามจุดศูนย์ โฟร์ บาย โฟร์ นะทุกท่านนะครับและกระจังหน้านะครับที่ถูกใส่มาในรุ่น RS นะครับก็จะเป็น Diamond Grille นะครับ Diamond Grille ก็จะเป็นกระจังหน้าแบบลักษณะเพชรนะครับแล้วก็มีไฮไลท์เงินมาให้ประกอบติดด้วยโลโก้ RS ด้านหน้าโดดเด่นเป็นไฮไลท์สีเขียวนะครับ lime green ตัวนี้หรือสีเขียวเลมอนนั่นเองนี่คือกระจังหน้าที่ไม่เหมือนกับรุ่น Ultimate นะทุกท่านนะครับและชายด้านล่างที่เป็นรูปแบบ fighter jet ก็จะใส่ตัดสีมานะครับตัดสีเช่นสีตัวรถสีดำและใส่เป็นสีเงินมาให้สีเงินซึ่งเป็น matte นะครับสีออกเป็นสีเงินผสมเทานิดๆอันนี้คือสีจริงๆนะครับเป็นไฮไลท์สวยๆตัดกับสีตัวรถนะครับนี่คือบริเวณสเกิร์ตด้านหน้าหรือชิ้นส่วนของด้านหน้านะครับของ RS นะครับและไฟด้านหน้าก็จะใส่เป็นโปรเจคเตอร์มาให้แล้วมีไฟ Daytime Running Light เป็นแบบ Dynamic Base นะครับตัวนี้ใส่มาให้นะครับ นะนี่สวยๆแบบนี้ไฟ multifunction นะครับใช้ได้ทั้งไฟเลี้ยวและไฟฉุกเฉินนะครับและโคมไฟของรุ่น RS นะครับหรือ MU-X สองพันยี่สิบห้า เนี่ยจะเป็นสีดำมาให้บริเวณภายในโคมนะส่วนข้างนอกก็จะเป็น พื้นสีหรือว่าเป็น แบบใสปกตินะครับแต่ข้างในเนี่ยเขาจะมีลูกเล่นหน่อยนะครับมีความมีมิติของเขาขึ้นมาหน่อยนะครับบริเวณช่องไฟตัดหมอกนะครับก็ใส่เป็นสีดำ glossy มาให้นะครับแล้วบริเวณด้านหน้าเนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับมีเซ็นเซอร์อยู่สี่จุดนะครับแล้วก็มีกล้องสามร้อยหกสิบองศาหนึ่งชุดด้านหน้านะครับคือกล้องมองด้านหน้านั่นเองนะครับนี่คือสเปคของตัวรถนะครับไฟหน้าปรับ เรื่องของ การปรับสูงต่ำอัตโนมัติอยู่แล้วเปิดปิดอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับทุกท่านนะครับด้านหน้านี้ก็คือสวยมาจากโรงงานแบบนี้แล้วนะครับแล้วก็ฝากระโปรงก็มาในโฉมของปี สองพันยี่สิบห้า เหมือนกันนะครับทุกท่านนะ อาร์ เอส นะครับ แน่นอนมิติตัวรถเนี่ยเขาจะเพิ่ม คิ้วล้อมาหรือ fender ล้อนะครับซึ่งเป็นสีดำ garnish นะครับใส่มานะครับคือเป็นสีดำเงาจริงๆแล้วถ้าตัวรถเป็นสีดำเนี่ยมันจะมองแบบละไม้คล้ายคลึงกับตัวสีรถเลยนะครับซึ่งมันมีความเงามากนะครับทุกท่านนี่คือคิ้วล้อที่ได้มาจากโรงงานนะครับ สวยๆแบบนี้เลยอ่ะนะครับแล้วก็ด้านข้างก็แปะโลโก้ อาร์ เอส มานะครับนี่คือ ได้มาจากโรงงานนี่คือรุ่นแบบฉบับตรงมาจากโรงงานเลยเรายังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยสำหรับคันนี้นะครับภายนอกนะครับภายในเหมือนเดิมหมดจากโรงงานแล้วล้อล่ะเป็นยังไงสีดำ glossy นะครับใส่มาสวยๆแบบนี้ล้อขนาดยี่สิบนิ้วครับแล้วก็มีเรื่องของ ตรงนี้ครับที่เป็นไฮไลท์นะครับด้านหน้าเนี่ยจะเป็น สีที่เป็นสีดำนะครับสีดำที่เป็น matte นะครับซึ่งจะ drop ไปจากสีดำที่เป็น glossy นะครับซึ่งมีสองสีนะครับล้อเนี่ยจะมีสองสีถ้าเราดูใกล้ๆจริงๆแล้วถ้าเราดูมิติของเขาจริงๆมันจะมีสองสีนะครับเป็นสี matte black กับสี glossy black นะครับส่วนดุมก็จะใส่เป็นตรงรุ่นครับเป็นสีเขียวเลมอนหรือสีเขียว lime green ตัวนี้นะครับตรงบริเวณครอบดุมนะครับตรงกลางนะครับนี่คือรุ่น ขับสี่นะครับ คือภายในเราจะไปดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าสวิตช์ในการขับสี่หรือว่าระบบเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับรายละเอียดของตัวล้อก็ยี่สิบนะครับตัวยางสองหกห้านะครับ ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นี่คือของสเปคยางนะครับมาดูด้านข้างกันหน่อยว่านะครับเป็นยังไงมีชิ้นไหนบ้างที่เพิ่มเข้ามานะครับเดี๋ยวไล่ไปทีละชิ้นแล้วกันนะครับ อ่าด้านข้างของรุ่น อาร์ เอส ก็จะมีสเกิร์ตด้านข้างครับนะครับสเกิร์ตด้านข้างที่ใส่มาจากโรงงานนะครับบันไดข้างใส่เป็นสีดำ glossy มาให้ก็จะเป็นคือความเงาความดำนะครับก็จะทั้งคันนะครับถ้าสีดำเนี่ยก็จะออกมาในรูปแบบแบบนี้เลยนะฮะใครชอบดุดุนะใครชอบแบบสไตล์ที่จะเอาไปแต่งต่อยอดได้ใครชอบรูปแบบของความเข้มนะอยากจะคุมโทนแล้วมีอะไรเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็แต่งได้นะครับนี่คือ ด้านหน้าตัวรถแล้วก็ด้านข้างตัวรถแล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยนะครับมีกล้องสามร้อยหกสิบมาให้ด้วยนะพร้อมกับชุด blind spot ใส่เข้ามาให้นะครับ นะตัวนี้มีมาให้นะครับกระจกปรับเลนไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวในตัวก็คือมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ ปรับพับก็เป็นไฟฟ้านะครับนี่คือกระจกมองข้างนะฮะ อ่า คิ้วล้อด้านหลังก็ใส่เป็นชุด สีดำเหมือนกับด้านหน้าเลยรูปทรงเดียวกันเลยชุดล้อเหมือนกันนะครับแต่ด้านหลังนะครับมันจะถูกเพิ่มเข้ามาเรื่องของตัว สเกิร์ตด้านข้างนะครับเป็นชิ้นเล็กประกบด้านข้างมานะครับหนีจากรุ่นเดิมนะครับซึ่งไม่เหมือนรุ่นเดิมเลยนะฮะรุ่นเดิมก็จะไม่มีสเกิร์ตด้านข้างเป็นท้ายมนๆและมี curve นิดหน่อยนะครับตรงบริเวณสเกิร์ตใส่มาให้สองข้างนะครับและบริเวณขอบประตูหรือขอบที่เป็นโครเมียมเดิมบริเวณขอบกระจกของประตูนะครับจะใส่เป็นสีดำมาให้นะครับไม่ใช่สีเงินเพราะฉะนั้นจะดูเหมือนกับบอกว่า เป็นเป็นเป็นสีเดียวกับตัวรถกลืนไปเลยกับตัวรถนะครับรูปเร็วหลังคาก็เป็นสีดำหลังคาก็เป็นสีดำครับแต่ว่าพออยู่ในรุ่นหรือรถคันสีดำเขาก็จะดูดำไปหมดเลยนะครับสปอยเลอร์ตรงนี้นะครับก็เป็นสีดำนะครับตัดกับตัว piano black ด้านข้างที่เป็นสีดำนะครับอันนี้ถูกใส่มาในลักษณะคือถ้าเป็นรุ่นรถที่เป็นสีขาวสีเทาก็จะดูมีความต่างเรื่องของสีหลังคาหรือ rack หลังคาที่ตัดสีออกไปนะครับแต่ว่าพอเป็นรุ่นรถคันสีดำเนี่ยกลืนไปหมดเลยดูดำดูสวยดูรายละเอียดเนี่ยของเขาแบบ ครบนะนะครับถ้าใครชอบโทนประมาณนี้นะครับสปอยเลอร์นะครับก็สีดำคาดเอวก็สีดำนะครับไฟบริเวณนี้นะครับก็จะเป็น Dynamic Base เหมือนกันนะครับแต่คาดกลางของ ไฟท้ายหรือว่าบริเวณคาดเอวไฟท้ายเนี่ยนะครับตรงกลางไม่มีไฟอยู่แล้วนะครับทุกท่านนี่เดิมเดิมจากโรงงานเป็นแบบนี้นะฮะตรงเนี้ยไม่มีไฟอยู่แล้วนะครับเหมือนที่อันเคยรีวิวไปหลายๆรุ่นนะครับดวงไฟท้ายหรือว่าชุดไฟเลี้ยวก็จะเป็นแท่งนะเป็นไฟลักษณะตัวนี้นะครับถ้าเราเปิดไฟก็จะมีการประกายแสงออกมาบริเวณแท่งสี่แท่งนี้นะครับนี่คือไฟฉุกเฉินหรือไฟเลี้ยวนะครับบริเวณด้านท้ายใส่เซ็นเซอร์มาให้สี่จุดพร้อมกับเซ็นเซอร์ step sensor ที่เกี่ยวกับเรื่องของการ control ฝาท้ายเปิดปิดฝาท้ายก็จะใส่มาให้อีกสองจุดรวมแล้วเซ็นเซอร์ด้านหลังมีทั้งหมดหกจุดนะครับแล้วก็มีสิ่งที่เรามองไม่เห็นคือโซน่าด้านหลังนะครับซึ่งมาในรุ่นท็อปนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของรายละเอียดเกี่ยวกับ blind spot รุ่นที่มี blind spot ก็จะมีโซน่ามาให้และมีการเบรกเองอัตโนมัตินะครับโซน่าจะทำงานให้ตรวจจับวัตถุเคลื่อนที่ให้นะครับบริเวณด้านท้ายนะครับที่ฝาท้ายเนี่ยยังไม่หมดเท่านั้นนะครับก็จะมีโลโก้ MU-X นะฮะที่ไม่ใช่สีโครเมียมนะจริงๆเป็นโครเมียมรมดำนะเป็นโครเมียมรมดำนะฮะ ใส่โครเมียมรมดำมาให้โลโก้ RS ก็ใส่เป็นสีเขียวเลมอนมานะครับแล้วก็เป็นโครเมียมรมดำตัวนี้เหมือนกันนะรูปแบบสีเขาคล้ายกันเนี่ยจะมีความโดดเด่นแต่ ไม่ได้แปะโลโก้ที่เป็น สี่ ดับเบิลยู ดี มาทุกท่านแต่ซึ่ง สี่ ดับเบิลยู ดี เนี่ยในรุ่น MU-X ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยจะอยู่ในรุ่น RS เท่านั้นและมีรุ่นเดียวที่ท็อปที่สุดนะครับมีรุ่นเดียวที่ท็อปที่สุด หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทท็อปที่สุดถึงจะได้ขับเคลื่อนสี่ล้อและ สิ่งที่ได้มาอีกนะครับครอบบริเวณ ไฟถอยนะครับก็ใส่เป็นครอบสีดำตัวนี้มานะครับ แต่สีดำเนี่ยมันดูกลืนไปหมดเลยชิ้นไหนอุปกรณ์ชิ้นไหนที่เป็นสีดำกลืนไปหมดเลยนะครับ diffuser ด้านหลังนะครับเป็นสีดำเงาและตัดด้วยสีเงินมานะครับตัวนี้นะครับก็จะดูตัดสีมากขึ้นดูเด่นมากขึ้นนะฮะดูไม่ไม่ไม่เรียบไปซะทีเดียวว่าถ้าเขาเป็นสีดำมันก็จะดูเรียบไปเลยนะครับแต่นี่จะมีแบบว่าลูกเล่นเพิ่มขึ้นมานะครับหลักอากาศพลศาสตร์นะครับตรงนี้บริเวณ diffuser ด้านท้ายสองจุดนะครับด้านข้างนะครับ นี่คือรอบคันทั้งหมดนะครับ รายละเอียดผมพาไปดูรอบคันเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างจริงๆเขาก็เหมือน RS รุ่นอื่นแต่ว่าผมอยากพามาดูสีดำซึ่ง พี่ๆหลายท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นด้วยนะครับแล้วก็กำลังตัดสินใจด้วยนะครับคลิปนี้มีคำตอบครับน่าใช้ไหมเลือกใช้ได้ไหมเหมาะไหมสีดำออกมาเป็นรูปแบบไหนได้เห็นรถคันจริงแล้วครับนะฮะผมพาไปดูภายในตัวรถกันหน่อยดีกว่านะครับรายละเอียดเกี่ยวกับภายในตัวรถนะครับของ MU-X RS นะครับรุ่นท็อปที่สุดเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งพอเราเปิดประตูมาเนี่ยกุญแจเรามี keyless อยู่แล้วนะครับกุญแจมี keyless อยู่นะฮะและสามารถใช้งาน control เปิดปิดประตูได้สามารถสตาร์ทเครื่องนอกตัวรถได้นะครับอ่าเปิดสตาร์ทเครื่องให้แอร์เย็นนั่นเองนะครับอ่ะภายในตัวรถนะครับแผงประตูบริเวณนี้นะครับก็จะมีเดินด้ายสีเขียวมาให้ตามรุ่นเลย MU-X RS ต้องมีเดินด้ายสีเขียว lime green มาให้และไฟ ambient light ต้องเป็นสีแดงครับนี่ใส่มาในรุ่น RS เท่านั้นนะครับส่วนรุ่นรองลงมา Ultimate หรือ Elegant ใส่มาเป็นไฟ ambient light สีขาวทุกท่านนะครับนี่คือบริเวณคอนโซลด้านหน้าที่จะมีปุ่มนะครับปรับเรื่องของ control นะครับไม่ว่าจะเป็น Step Sensor นะครับปุ่มปิดการทำงานและปุ่มเปิดฝาท้ายปุ่ม Regen และปุ่มแอร์ด้านหลังนะทุกท่านนะครับปุ่ม Regen เนี่ยมีไว้สำหรับการ Regen หรือเผาหรือทำลายเขม่าไอเสียที่ค้างอยู่ในชุด ดี พี ดี นะครับซึ่งจะมีอยู่ในรุ่นรถที่เป็น Euro Five เท่านั้นทุกท่านนะครับปุ่มนี้สามารถสั่งงานและกดสั่งงานได้นะฮะคลิปนี้เดี๋ยวนอกเหนือจาก การรีวิวตัวรถนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปขึ้นมาเพิ่มเกี่ยวกับเรื่องของการ regen นะครับเกี่ยวกับระบบแก๊สไอเสียนะครับซึ่งอยู่ใน Euro Five เท่านั้นนะครับอ่ะรุ่นนี้ให้พวงมาลัยมาเป็นแบบไฟฟ้าด้วยทุกท่านแล้วก็มีเรื่องของพวงมาลัย multifunction ที่มี การปรับความเร็วตามรถคันหน้านี่คือชุดสวิตช์ cruise control ที่เป็น Adaptive นะครับซึ่งปรับความเร็วตามรถคันหน้าและเบรกเองได้ด้วยนะครับอ่านี่คือฟังก์ชันเรื่องของการ control หน้าจอและเรื่องของการ control กล้องสามร้อยหกสิบองศาทุกท่านผมขออนุญาตเปิดหน้าจอเรือนไมล์นะครับ ตัวนี้ให้ดูหน่อย Integrate เอ็ม ไอ ดี ขนาดเจ็ดนิ้วทุกท่านนะครับ อ่ะก็จะเป็นเรือนไมล์ลักษณะแบบนี้นะฮะมีหน้าจอขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ปรับได้สองแบบนะว่าตรงกลางเนี่ยนะครับ รอบความเร็วเนี่ยเราสามารถปรับเรือนไมล์ได้ อยากได้แบบไหนปรับได้เลยสองแบบนะครับ อ่ะหน้าจอใส่มาให้เป็น เก้า นิ้วนะครับรายละเอียดหน้าจอเนี่ยเป็น Apple CarPlay และ Android Auto มาให้แล้ว แล้วมีการ รายงานนะครับองศาตัวรถให้ด้วยนะครับการปรับตั้งค่าตัวรถและการปรับตั้งค่า เรื่องของการใช้งานนะครับฟังก์ชันการทำงานสามารถปรับตั้งค่าได้ที่หน้าจอเลยนะครับ ในรุ่น RS เนี่ยก็จะมีชุดกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาหรือกล้องรอบคันทุกท่านนะครับในเกรด RS อย่างเดียวทุกท่านนะครับและการสั่งงานเนี่ยก็จะมีให้เลือกนะครับฟังก์ชันในการกดปุ่มสั่งงานนะครับบริเวณพวงมาลัยนั่นเองนะครับก็จะมีปุ่มตัวกล้องอยู่ตรงนี้นะฮะด้านซ้ายมือนะครับกดเข้าไปเลยครับทุกท่านนะครับวิธีการเปิดดูกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับกดเข้าไปเลยลักษณะก็จะโชว์หน้าจอออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับมีการหมุนสามร้อยหกสิบองศามาให้นะครับและมีการให้เลือกด้วยว่าเราจะดูมุมไหนของตัวรถนะครับนี่คือลักษณะของการสั่งงานนะครับนี่คือภายในทั้งหมด ambient light สีแดงที่บริเวณประตูและบริเวณคอนโซลก็มี ambient light มาให้ทุกท่านนะครับและมีอีกส่วนหนึ่งนะครับตอนนี้อาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดนะครับมีไฟส่องเท้าบริเวณ ผู้ขับขี่และผู้โดยสารด้านหน้านะครับถ้าเราเปิดประตูอยู่จะมีไฟส่องเท้าสีขาวโชว์ขึ้นมานะครับ นี่คือคอนโซลบริเวณเกียร์ครับเกียร์อัตโนมัติหก speed นะครับตามรุ่นเลยตามปกติเลยตามมาตรฐานที่ใส่มาใน MU-X นะครับแล้วก็เพิ่มเรื่องของปุ่ม Terrain Command ครับ นี่ฮะปุ่ม Terrain Command ใส่มาในรุ่น โฟร์ บาย โฟร์ นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อก็จะมีปุ่มตัวนี้โชว์ขึ้นมานะครับปรับได้เลยเป็น part time ครับจะขับสองความเร็วสูงขับสี่ความเร็วสูงและขับสี่ความเร็วต่ำปรับได้เลยและปุ่ม Launch Terrain Mode ใส่มาให้นะครับเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ใส่มาให้อยู่แล้วนะครับนี่คือคอนโซลด้านหน้าบริเวณแผงแอร์หรือว่าบริเวณชุดปรับแอร์ก็จะเป็นปุ่มเปียโนลักษณะนี้ครับนะฮะแล้วก็เบาะที่นั่งตอนนี้ผมยังคุมพลาสติกอยู่นะครับขออนุญาต เปิดให้ดูนิดนึงนะครับหลายๆท่านคงได้เห็นชุดเบาะแล้วล่ะว่าลักษณะเป็นแบบไหนนะครับนี่คือการปัก RS มาที่พนักพิงศีรษะทั้งสองข้างนะครับเบาะผู้ขับขี่และผู้โดยสารปักมาให้แบบนี้จากโรงงานครับอ่ะเดี๋ยวดูพื้นด้านล่างหน่อยนะครับว่า ลักษณะของ ตัวเบาะเป็นแบบไหนนะครับเบาะที่นั่งเนี่ยเขามีระบบ เอ แวค มาให้อยู่แล้วระบบการสะเทือนนั่นเองทุกท่านนะครับระบบการสะเทือนจากตัวพื้นนะครับและมีเรื่องของการระบายความร้อนมาให้อยู่แล้วจากโรงงานนะครับ เป็นแบบคูลแม็กนะครับเบาะหนังก็มีลักษณะแบบมีเจาะรูด้วยนะครับเบาะที่นั่งนะครับปรับไฟฟ้านะครับแปดทิศทางและผู้โดยสารเนี่ย ปรับสี่ทิศทางทุกท่านนะครับนี่คือบริเวณด้านหน้านะครับทั้งหมดนะครับ soft touch ด้านบนใส่สีดำมาให้ทุกท่านนะครับนี่คือกล้อง เอ ดี เอ เอส ที่อยู่ในรุ่นนะครับกล้อง เอ ดี เอ เอส ที่ใส่มาให้ในรุ่นท็อปสุดนะครับไม่ว่าจะเป็น Ultimate หรือ RS นะครับและมีกระจกตัดแสงอัตโนมัติมาให้นะครับ ตัวนี้เปิดตัดแสงอัตโนมัติได้นะครับในกรณีที่มีไฟ นะครับจากด้านหลังหรือรถคันด้านหลังส่องเข้ามานะครับแล้วเพดานนี่เลยฮะรุ่น RS ใส่เป็นสีดำมาให้เป็นโทนลักษณะนี้เลยทุกท่านนะครับ ขอขยับไปแถวที่สองนิดนึงนะครับแถวที่นั่งที่สองนะครับก็จะมี ชุดแผงประตูเหมือนกับด้านหน้าครับทุกท่านแล้วใส่ ambient light สีแดงมาให้นะครับมีขอบบริเวณ ประตูเนี่ยก็จะมีสีเงินมาให้นะครับมีขอบตัวนี้มาให้มีมือจับที่บริเวณ ห้องโดยสาร นะครับตอนที่สองนะครับขึ้นลงได้สะดวกนะครับนี่คือภายในห้องโดยสารตอนสองนะครับแอร์นะครับ สามตอนไม่ต้องกังวลนะครับมีอยู่ที่เพดานทั้งหมดสามตอนเลยนะครับตอนหน้าก็จะมีที่คอนโซลตอนกลางก็จะมีที่เพดานและตอนหลังหรือตอนที่สามก็จะมีที่เพดานเหมือนกันนะครับและไฟนะครับก็จะมีบริเวณตรง เพดานนะครับให้หนึ่งชุดและการปรับแรงลมนะครับก็สามารถปรับได้เลยนะครับที่บริเวณห้องโดยสารด้านหลังนะครับปรับได้บนเพดานนั่นเองนะครับเบาะที่นั่งก็ปรับพับเรียบได้ตามปกติครับทุกท่าน นะฮะอ่ะขออนุญาตไปเปิดท้ายดูหน่อยนะครับตอนนี้ผมเปิดด้วยปุ่มสวิตช์ฝาท้ายนะครับบริเวณด้านท้ายนะครับคือฝาท้ายจะเปิดได้ก็คือหนึ่งรีโมทสองที่ปุ่มฝาท้ายสามที่คอนโซลและสี่ที่ step sensor ทุกท่านนะครับอ่ะนี่คือบริเวณด้านหลังนะครับจุดที่เก็บสัมภาระนะครับด้านหลังนะครับก็จะมี power outlet ให้นะครับมีไฟ ส่องสว่างนะครับห้อง เก็บสัมภาระด้านหลังให้นะครับและ ชุดเครื่องมือแม่แรงจะอยู่ด้านขวารถทุกท่านท่านไหนยังไม่ทราบนะครับหรือว่าเซลล์ไม่ได้แนะนำนะครับอยู่ด้านขวาของตัวรถให้เราเปิดฝาท้ายแล้วอยู่ด้านขวาดึง ฝาครอบตัวนี้ออกมาเลยครับอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ ช่องเก็บของสัมภาระที่อยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับทุกท่าน อ่านี่คือรอบคันนะครับ MU-X RS สวยๆนะครับ สามจุดศูนย์ โฟร์ บาย โฟร์ นะครับนี่คือรูปร่างหน้าตารอบคันและสิ่งที่เขาได้มานะครับจากโรงงานนะครับแบบฉบับเต็มซึ่งผมไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยทุกท่านไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยเดิมๆแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับ นะ ชอบสีดำชอบสไตล์นี้ RS เนี่ยตอบโจทย์ได้นะครับแต่ถ้าชอบแบบ two-tone เราอาจจะไปใน แบบสีขาวมุกโดลไมายสีเทาไอเออร์เกลเบกนะครับไปได้ตัวนั้นนะครับเดี๋ยวถ้า รถเข้ามาจอดแล้วเดี๋ยวผมจะขออนุญาตรีวิวสีอื่นๆให้ดูด้วยนะครับทุกท่านนะครับแล้วนี่คือสีดำนะฮะ Bavarian Mica ใน MU-X RS สามจุดศูนย์ โฟร์ บาย โฟร์ ปี สองพันยี่สิบห้า ครับทุกท่าน นอกจากนั้นครับทุกท่าน MU-X RS เนี่ยในเกรดท็อปสุดเนี่ยจะมีระบบความปลอดภัยมาให้ทั้งหมด สิบเจ็ด ระบบทุกท่านนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นมาให้ว่ามีระบบอะไรบ้าง ซึ่งต้องบอกเลยว่าครบครันนะครับช่วยเหลือผู้ขับขี่ได้ดีนะครับช่วยเหลือในการขับขี่ได้ดีเหมือนกันนะครับใน สิบเจ็ด ระบบนี้ก็ระบบเนี่ย ถูกใส่ไว้ในคันนี้เรียบร้อยนะฮะทุกท่านถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามมันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบคลิป วิดีโอใหม่หรือว่ารีวิวรุ่นรถต่างๆใหม่ได้ในช่อง Aun isuzu ครับสวัสดีครับ